และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมจำคนที่3ได้แม่นมาก เพื่อนๆนาๆท่านไหน ที่จำได้บ้างว่าตั้งแต่ ที่ผมทำครั้งที่2อ่ะแล้วผมบอกว่ามีเรื่องนึงที่จะหงิดใจผม เรื่องนี้แหละที่นำพาให้ผมมาจำได้ทุกเรื่องเพราะว่า มันมีประเด็นเรื่องเดียวที่เถียงกันคือเรื่องเชื้อสาย และก็เรื่องที่อึดอัดใจเรื่องที่เกินความจริง ตรงนี้แหละผมก็ใช้เวลาสงบสติอารมณ์ครับ ใช้เวลาสงบสติอารมณ์อยู่สักพักหนึ่งอ่ะร่วมๆเกือบชั่วโมงแหละ พุทโธเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเขาก็แค่นะ เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของคนที่เขาแบบว่า อยากได้ทรัพย์หรือว่าสรรเสริญเยินยอเพื่อที่จะอยากได้ทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่เชื่อเลยใครที่ปากหวานๆเนี่ยนะเราจะระมัดระวังตัวเป็นพิเศษมาก ใจเข้าพุทโธพุทโธ ทีนี้ก็ ลองทำดูก็ไม่เสียหายนี่หว่า <laughs> ใครพอเดาสถานการณ์ออกบ้าง ลองทำดูก็ไม่เสียหายนี่หว่า ลองทำดูก็ไม่เสียหายนี่หว่า หากผู้ใดคือเชื้อสายของข้าพเจ้าโปรดปรากฏตัวให้ข้าพเจ้าเห็นด้วยเถิด ไหนวะ ครั้งที่แรกยังครับครั้งที่หนึ่งก็เดินออกไปดูใช่ป่ะ ครั้งที่สองเอาอีกรอบนึง แกบอกให้เวลาไว้10 นาทีแล้วกัน ตืด ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ไม่มีอะไรก็ปกติอ่ะก็ก้อนเมฆกับท้องฟ้าแล้วตอนนั้นก็สักประมาณ5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเช้านะ 11 นาฬิกามันก็จะเห็นพระอาทิตย์ก็จะเหลี่ยมตานิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ครั้งที่3มาถึงครั้งที่3เอาวะ ขายของไปเรื่อยๆสัก30 นาที40 นาทีทีเนี้ย ตืดๆแล้วก็รออีกสัก30-40 นาที ก็เดินออกมาก็มอง ไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยวคิดก่อนนะแกทำอะไรบ้างนะนั่นอยู่ใกล้น้ำยิ่งดีนี่หว่าเอาอยู่ใกล้น้ำยิ่งดี ทีนี้พอดีคุณพ่อออกมาเปลี่ยน ถึงคิวคุณพ่อใช่ปะถึงคิวพ่อมาเปลี่ยนแล้ว เดินออกไปข้างนอก ใช่ปะ พอดีช่วงนั้นอ่ะมันเป็น ช่วงที่ว่าฝนตกเมื่อวานสมมติว่าประมาณเมื่อวานนี้ฝนมันตก และน้ำมันขังที่ถนนไปถนน9 เมตรนะ ไปถนน9 เมตรและน้ำมันขังอยู่ที่ข้างถนนนะ พอเดาสถานการณ์ออกได้ไหม พอเดาได้ไหม มีใครเห็นปะวะ ไม่มีใช่ปะ ค่อยๆก้าวขาไป ค่อยๆก้าวขาเข้าไปในบวกน้ำ ค่อยๆก้าวขาเข้าไปในบวกน้ำที่ว่าขังอยู่ข้างถนนน่ะ คือ เอาอีกใครเห็นใช่ปะ ขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะ หากผู้ใดคือเชื้อสายของข้าพเจ้าไอโอ โอ้แน่นอนครับที่นั่นมีแต่คนรู้จักทั้งนั้นใช่ป่ะ มึงมายืนตากแดดทำอะไรตรงนี้ อ๋อเปล่าครับพอดีคิดอะไรเพลินๆไม่มีอะไรหรอก เอ้าไอ้นี่แปลก ยังไม่ไปอีกแกก็เดินมาเรื่อยๆใช่ป่ะ ผมก็รอให้แกเดินเข้าซอยไปก่อน พอแกเดินเข้าซอยไปก็ ใจเย็นไหมลองดู พอแกเดินเข้าซอยไปใช่ป่ะ ผมก็เอาใหม่ ไม่มีใครนะ นับ1 ถึง 10ทีนี้10 วิ ตอนเนี้ยจะเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับเกือบจะเที่ยงแล้ว เหลี่ยมตาก็เหลี่ยมตา <sighs> ใช่ไหม ถอนหายใจ เริ่มปลงตกเริ่มเข้าใจ ค่อยๆเดินเข้ามาในบ้าน ก็ผ่านพ่อไปก็จะแอบชั้นหน่อย พอแอบชั้นใช่ป่ะแอบอยู่ที่ ชั้นขายของอ่ะชั้นวางสินค้า นี่เลย เดี๋ยวทำให้ดูทำไมถึงจำได้ใช่ป่ะ ยื่นแขนยาวๆ กำกำปั้นแน่นๆกำกำปั้นแน่นๆนะ ผมจำได้อยู่ ผมจำได้ว่า4ครั้งนะครับ4ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยบริบทที่คำที่ใช้เนี่ยต่างกัน เริ่มที่ จัดง่าว ไอ้โง่ ไอ้ควาย ไอ้ควายเรียกพี่นะครับ เก่งแน่นๆอย่างนี้นะ4ครั้งบริบทคำที่ใช้ต่างกัน บัก เต็มแรงนะ อย่ากักนะครับผมบอก <laughs> อย่ากัก เต็มแรงนะครับใส่เต็มแรงเลยมัน รู้สึกว่าครั้งที่4ผมจะพลาด ยังไงพลาดมาเข้าตรงนี้ คือกะใส่เต็มแรงเลยบอกว่า มึงนี่แม่งโง่ เขาใช้ให้ไปทำเขาบอกหลอกให้ไปทำอะไรมึงก็ไปทำนี่ถ้าไม่มีมึงมีเงิน10 ล้านเป็น10 ล้านแล้วเขาหลอกว่าต้องเอาเงินนี่ไปทำอย่างเงี้ยถึงจะได้รู้ว่าเชื้อสายใครถึงจะได้รู้นั่นโน่นนี่ มันเป็นจิตวิทยาที่เขาใช้มาหลอกมึงเงี้ยมึงยังไปทำ ถ้ามี10 ล้านมึงก็หมด10 ล้านมีเป็น100 ล้านก็หมด100 ล้านจำใส่กะลาหัวไว้นั่นมึงจะไปโดนใครหลอกง่ายๆแบบนี้อีก ปับ4 ครั้งครับ เต็มเต็มเบ้าตาอย่างนี้เลยตานี่ฉ่ำเลยพลาดครั้งที่4พลาดครับพลาดเข้าตรงเนี้ย เต็มเลย และสาเหตุนี้เองที่ผมจำคนที่3ได้โคตรแม่น และเป็นคนที่ทำให้ผมอึดอัดใจที่สุดในชีวิตนั่นเองครับ และหลังจากนี้นะครับคือ โอ้ยเดี๋ยวก่อน หลังจากที่เพื่อนๆนะฟังคนที่3เสร็จแล้ว ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปฟังตอนที่1ใหม่ แล้วเพื่อนๆนะจะเข้าใจว่าผมเจอกับอะไรบ้าง แต่ฟังก่อนนะครับ ผมยังไม่ยอมรับนะว่าผมทำอะไรได้และมีอะไร แม้ว่าผมจะทำไปแล้วทั้ง7ครั้งก็ตามแต่ และในอนาคตต่อไปนะครับ และในอนาคตต่อไปเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนจาก ครีเอเตอร์สายตกปลาเป็นครีเอเตอร์สายธรรมะ สายมู อาจจะให้ความรู้ในการตกปลาบ้าง ก็จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมดูว่าคำน้อยจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆนะได้เห็นบ้าง